คือคือ
ไม่ไม่
หมู่บ้านละบ่
ไม่ไม่ครับคือคือคือมัน
มันก็บ่เต็ม
อันนี้อันนี้เป็นไซส์ S ไซส์ S นะครับนี่มันมี เอ็กซ์ แอล L ง่ายกว่านี้นะครับอันนี้ใส่หน่อยก็มุ้ยนี่ถ้าพ่อใส่มันต้องมีแบบของมัน อันนี้ผมหัวแบบมันกว้างเท่าไหร่ถ้าเป็นไส้
บ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลนะครับอำเภอมหาชนะชัย
เขาไม่อยาก
จังหวัดยโสธร
ไม่ครับเรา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 แชะ
นะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เป็นบ่อบำบัด
แม่ครับ
บำบัดอุจจาระนะครับ
เข้าใส่เต้นนี่ครับ
อุจจาระถึงปัสสาวะ
เห็นปะนี่ปุ๊บฝนตกมันก็เปียกเห็นไหม
ตัวนี้มันมันความร้อนของมัน
แม่นครับ คือมันใส่ความร้อนจากพระอาทิตย์เผาผลาญ กลับไปรอบไปแล้วไม่ได้แล้วครับว่าอันนี้ยี่สิบแปดมือมันที่แห้ง ในยี่สิบแปดวันเนี่ยบนปุ๊บมันสิมันสิบอบอลบอบอลเนี่ยถิ่มบอลเลยบอลนี่สิเก็บแหละ ยี่สิบแปดมือ
วิทยากรเพิ่นบรรยาย
เก็บมันจะหมุนเวียนไป ทุกอย่างยี่สิบแปดวันหมดครับ
เนี่ยเป็นยังไงมันเป็นโอ้ย
อบต.คูเมืองนะครับอำเภอมหาชนะชัย ตำบลคูเมืองนะครับ อันนี้คือบ่อบางคนยันเหม็นยันหยังพอเขาทิมเดียวมันก็บ่เหม็นนะครับ ถ่ายวิดีโอไป <laughs> เบิ่ง ครับ พอเฮาถ่ายแล้วมันก็มาลงบ่อนะครับบ่อซึม ซึมลงดินนะครับตรงนี้ นะครับบ่เหม็นนะครับ ผมยืนผมบ่ได้ใส่แมสบ่ได้ปิดหยัง ซึม ก็มาลงบ่อนี่ครับบัดนี้ ลงบ่อนี่ นี่คือน้ำเสีย เพิ่นว่าบ่เต็มนะครับฝนตกปานใดก็บ่เต็มมันก็ซึมลงไปเรื่อยๆว่าซั่น อันนี้คือบ่อจากการกรองแล้วนะครับ ทางข้างเขาก็ปลูกต้นไม้ปลูกหัวสิงไคปลูกผักปลูกหยังต่างๆนะครับ พอพอปุ๋ย ปุ๋ยมันแห้งแล้วเราก็มาใส่ ใส่ต้นไม้ใส่หยัง บ่ได้เหม็นคือสิเราจินตนาการไว้ บ่อเพิ่น บ่อ ตัวนี้เพิ่นน่าจะมาเทมื้อเช้านี่ล่ะตัวนี้
ปูนนี่เป็นตัวล่อล่ออย่างเดียวเลยบ่หรือ ช่วงไหนเป็นสามบ่สาม
นะครับซุมมันแห้งแล้วเบิ่ง
ช่วงล่างเป็นต้องเป็นล่ออยู่แล้ว แต่ว่าช่วง
เขาใส่อิฐบล็อกสองก้อนใส่ใส่ดิน
ตั้งแต่ต้นเลยบ่
ก็บ่ได้บ่ได้รังเกียจบ่ได้น่ารังเกียจนะครับ
แต่ล่างเลยนะ
เทพื้น ตัวตัวนี้คือใส่อิฐสองก้อนแล้วเทดิน ใช่เฮ็ดงาน
บ่ได้น่ารังเกียจนะครับแมสเพิ่นก็บ่ได้ใส่ก็บ่ได้เหม็น ยินดีต้อนรับบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล แบบทรายกรอง บรรยากาศก็ ดีครับผู้มาศึกษาดูงานครับคณะผู้ศึกษาดูงาน ขอจบการนำเสนอไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ